นะครับ
อะไรพี่
สวัสดีครับก้องธรณีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันพุธชกวันเสาร์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ความพร้อมของเรา
ก็ ความพร้อมก็เต็มร้อยครับ
ชกกับอัสลามจอน
ครับผม
ได้เห็นรูปร่างคู่ชกบ้างยัง
ก็เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับก็รูปร่าง
เป็น
ก็สูงสูงใหญ่ครับ
สูงกว่าเราเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
เป็นยังไงบ้างเจอกับ นักชกคนนี้เห็นฟอร์มของเขามาบ้างหรือเปล่า
ก็ดูฟอร์มเขามาแล้วครับ
เขามีอะไรที่ทำ
ก็เขามีอาวุธที่แบบ เข้าออกเร็วไงครับ แล้วก็อาวุธที่แบบหน้ากวนๆอะไรเงี้ย
<laughs> กวนประสาท
<laughs> ครับกวนประสาท
มันชกยากไหมทรงแบบนี้
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
เราเคยเจอทรงนี้มาก่อนไหมตั้งแต่ต่อยวันมา
ก็มีบ้างนะครับ มีบ้างครับ
เราเตรียมตัวรับมือยังไงครับทรงจุกจิกจุกจิกแบบนี้
ก็ เราก็ ไม่ผลีผลามตามอาวุธเขาครับ
ครับ ทรงเดิมไหมเอาความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวไหม
ก็มีบ้างนะบนเวทีแต่ว่าจะไป นิ่งเลยก็ไม่ได้ใช่
ไฟนี้ซ้อมที่สสมหมายไม่ได้ซ้อมพีเคเนาะ
ครับผม ครับ
เป็นยังไงบ้างซ้อมที่นี่คู่ปั้มคู่ซ้อม็
ก คู่ปล้ำคู่ซ้อมก็เยอะครับ ก็มาช่วยพี่เสกสรรซ้อมด้วยไฟต์นี้ ครับ
พูดถึงเนี่ยตัวอัสลามจอนเคยเอาชนะทางด้านของน่าจะยอดธงไทย ก็รุ่นพี่ที่ค่ายคุณอันนี้ยอดธงไทยได้บอกอะไร
ครับ ครับผม
เกี่ยวกับตัวอัสลามจอนหรือในไฟท์นั้นบ้างครับ
ก็ ไฟต์นั้นเขาก็บอกว่าอัสลามจอนเขาเร็วครับอาวุธเร็วมากแค่นั้นเอง
โดยส่วนตัวของไผ่เองเคยเจอคู่ต่อสู้ที่ไวแบบนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยมากเท่าไหร่ครับ
พอจะยกตัวอย่างเราได้ไหมฮะ
มีก็ ผมว่าเจ้าสายใหญ่ครับแล้วก็ทาเกียครับ
วันนี้คือไวประมาณไว
ทาเกีย ทาเกียคล้ายๆอยู่นะ ใช่ไหม
แผนเนี่ยแผน
แผนผมก็สไตล์เดิมครับก็ มีลูกล่อลูกชนครับ
พอจะเห็น พอจะเห็นจุดอ่อนในตัวเขาบ้างไหม
จุดอ่อนของเขาก็ ผมว่า ต้องรอดูบนเวทีครับน่าจะมีเลยครับ
ครับ
จุดอ่อนผมต้องหาให้เจอครับ
อ๋อ
เท่าที่เรารู้มาฮะอัสลามจอนเหมือนไม่เคยแพ้ใครเลย ไอ้คำว่าไม่เคยแพ้ใครนี่มันจะเป็นจุดอ่อนให้กับเขาป่ะครับ
ไม่เคยแพ้ใครเลยก็ น่า
คือมันอาจจะทำให้เขามั่นใจจนเกินไปหรือ
ใช่ครับทำให้เขามั่นใจเกินไปเขายัง ไม่เจอผมไงครับ
บรรดาเกจิ
ครับ
อาจารย์หลายสำนักให้เราเป็นรองพอสมควร
ครับ
อันนี้คิดยังไงบ้าง
ก็ ผมว่า ก็น้องเขาดาวรุ่งครับ
ครับ
ครับผม
จะดับดาวรุ่งให้ดู
ครับ
มีอะไรสอบถามไหม
วันนั้นครับที่อัสลามจร
<laughs> ครับ
ประกาศท้าบนเวทีเนี่ย
ครับ
ไผ่อยู่ที่เวทีด้วยใช่ไหมครับ
ผมอยู่ที่เวทีครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีนะครับ ก็ได้ยินชื่อตัวเองเอ้ยเป็นผมไปได้ไงอะไรประมาณเนี้ยครับ
คำรู้ทำไมนึกไหมว่าทำไมเขาถึงอยากต่อยกับเรา
ก็นึกอยู่ครับเพราะว่าผมอยู่ใน ranking ด้วยอาจจะตรงนั้นด้วยถ้าเขาชนะผมเขาจะอยู่เข้าไปอยู่ใน
อ๋อ อืมอืม
ranking ด้วย
อันดับสี่
ใช่ครับ
อืม
ถ้าคุณสามารถเอาชนะอัสลามจอนได้ คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ถ้าผมชนะได้ผมก็ น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าจะมองไปถึงจุดสูงสุดครับ
นั่นก็คือ
แชมป์ครับ อาจ
อืม
จะนะครับต้องรอดู
คิดว่า ต้องใช้เวลาอีกกี่ไฟต์กว่าจะถึงโอกาสนั้น
<laughs> ก็ ผมว่าก็ต้องรอดูกันไปครับ
ทำเป็นไฟไฟไป
ครับ
ไผ่รู้จักหุ่นเรารู้สึกว่าจะ ตัวเหมือนใหญ่เหมือนกันน้ำหนัก135ทำยากไหมน้อง
ก็
ลดกี่โล
ยากพอสมควรก็นิดหน่อยครับ
ดูหนาขึ้นนะ
อืม ลดมาประมาณกี่โลไฟต์นี้น้อง
8 โลครับ
อืม
นี่มากกว่าทุกไฟต์ไหมหรือว่าประมาณนี้แล้วในการทำน้ำหนัก
มากกว่าทุกไฟต์อยู่ครับ
อืม
อืม
เท่ากับ135นี่เราคิดว่าจะยืนระยะได้อีกนานไหมไผ่
ผมก็ไม่รู้ต้องรอดูครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็กินเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
อืมอืมอืม
ครับกินเยอะ
คิดว่าวันเสาร์
ครับ
มันจะจบยังไงครับ
ก็ ผมว่าถ้าใครพลาดก็มีสิทธิ์ร่วงได้ทั้งคู่ครับเพราะว่าอาวุธของแต่ละคนมันก็ หนักพอสมควรครับ
อืม
โอเคน้องสุดท้ายฝากถึงแฟนมวยครับที่จะรอชมรอเชียร์
ก็ฝากถึงแฟนมวย ก้องธรณีแล้วก็ติดตาม นักชกชาวไทยอีก2คนด้วยฝากติดตาม ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมขอบคุณ